สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักที่ผ่านเข้ามารับชมทุกคนเลยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรวบรวมเกมมือถือเปิดใหม่น่าเล่นหลากหลายประเภทหลากหลาย store ทั้ง store ไทยและ store ต่างประเทศ มาคัดสรรจัดอันดับเป็น 5 เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเอง โดยเกมที่หยิบมาจัดอันดับในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะอิงจากเกมเปิดใหม่ทุกเกมจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเลย รับรองไม่พลาดเกมเด็ดๆใหม่ๆแน่นอน และในคลิปนี้จะมาพร้อมเกมอะไรน่าเล่นถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหม ตามไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เกมมือถือแนะนำเกมแรกนั่นก็คือเกม Slam Dunk เกมมือถือแนวแข่งบาสแบบเรียลไทม์จากค่ายดีน่าลิขสิทธิ์แท้จากการ์ตูนกีฬาบาสในตำนานอย่าง Slam Dunk จัดทีมเหล่านักบาสสุดคุ้นเคย โชว์สเต็ปหลบหลีกเลี้ยงบาสแย่งบาสหลบศัตรูชูตบาสลงห่วง สนุกไปกับเรื่องราวการเดินทางเป็นนักบาสในการแข่งขันสุดดุเดือดของเหล่าตัวละครสุดเท่ตัวเกมมาพร้อมภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบนสโตร์ไทย ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เกมมือถือน่าเล่นแนะนำเกมที่ 2 ที่ตามมาติดๆกับเกม Destiny Child Defense War เกมมือถือแนววางแผนกลยุทธ์จากทีมผู้พัฒนาทำเอทที่ขนเหล่าตัวละครสุดฮิตจากซีรีส์ Destiny ที่มาในรูปแบบ 2D ให้เพื่อนๆได้จัดทีมวางแผนกลยุทธ์ออกเดินทางท้าทายใน arena ต่อสู้แบบเรียลไทม์กับผู้เล่นทั่วโลก ลีกเดวิลโคลอเซียม ระบบ mastery ให้ปรับแต่งได้ตามความชอบ ระบบการต่อสู้ระหว่างกิลด์และอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งตัวเกมมาพร้อมภาษาไทยในเกม และตอนนี้ก็เปิดให้บริการบนสโตร์ไทย ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เกมมือถือน่าเล่นแนะนำเกมที่ 3 ที่มาแรงไม่แพ้กันกับเกม MIR 4 หรือ MIR 4 เกมมือถือแนว MMORPG จากค่าย VMade ที่สร้างมาจากซีรีส์เมียชื่อดัง ถูกตีความและปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ในรูปแบบ K-Fantasy บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางครั้งใหม่ในโลกใบใหม่ที่มีกลิ่นอายแบบตะวันออก ออกทำภารกิจล่าสัตว์ รวบรวม ขุดแร่ทำอาหารซื้อขายในตลาดกลางที่ควบคุมด้วยระบบ AI ทำสงครามยึดครองและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบนสโตร์เกาหลี ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เกมมือถือน่าเล่นแนะนำเกมที่ 4 ที่คอเกมต่อสู้น่าจะชอบกันกับเกม Street Fighter Duel เกมมือถือแนวต่อสู้จากค่าย Tencent ลิขสิทธิ์แท้จาก Capcom ขนเหล่าตัวละครนักสู้สุดคุ้นเคยที่มีระดับความแรงตั้งแต่ R ไปจนถึง SSR จัดทีมออกวางแผนกลยุทธ์ต่อสู้ในรูปแบบ Turn Based อัปเกรดตัวละคร ปลดล็อก skill ใส่ rune พัฒนาไปในทางที่ชื่นชอบ ออกลุยในโหมด PK หรือโหมดทีม มาพร้อมงานภาพกราฟิกสุดแจ่มถูกใจคอเกมสายต่อสู้แน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบนสโตร์จีนทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย มาถึงเกมมือถือแนะนำเกมสุดท้ายที่น่าเล่นไม่แพ้กันกับเกม Hundred Soul The Last Savior เกมมือถือแนว Action RPG มุมมอง Back View จากทีมผู้สร้าง Dragonest เข้าสู่โลกแฟนตาซีออกตะลุยกับบอสสุดโหด โจมตีจุดอ่อนของบอส เฝ้าระวังพฤติกรรมของคู่ต่อสู้ รวมต่อสู้กับสหายรู้ใจ รวบรวมอุปกรณ์ต่างๆกว่า 100 ชนิด รวบรวม skill อันสวยงามสำหรับอุปกรณ์และเหล่าตัวละครมาพร้อมงานภาพกราฟิกอันสมจริง ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบน สโตร์ SEA ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับการจัดอันดับเกมมือถือน่าเล่นในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเกมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกมไหนเป็นพิเศษอยากโหลดมาเล่นเนี่ย ก็ไปดูลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description กันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เข้าไปติดตามข่าวเกมมือถือน่าเล่น คลิป gameplay เกมมือถือใหม่ๆ ได้ที่แฟนเพจ AppGamer Thailand ช่อง YouTube AppGamer Thailand ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปพิเศษก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ บ๊ายบาย